อันนี้ก็เป็นผลอะโวคาโดนะคะ ที่เราได้ผ่าแล้วก็เอาเมล็ดออกมาแล้วนะคะ ที่เป็นหลุมตรงกลางอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดที่อยู่ข้างในค่ะ ที่เราเอาออกมานะคะ หลังจากที่เราเอาเปลือกด้านนอกออกแล้วนะคะ เปลือกแบบนี้เนาะ เราก็พยายามเอาออกมามากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะ บางผลเนี่ยก็เอาออกมาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เอามาใส่ในกล่องพลาสติก ก็เลือกผลที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นสีแบบนี้เนี่ยก็ยังดีอยู่นะคะ ถ้าแข็งแล้วก็เป็นสีดำแบบนี้ อันนี้ไม่ดี อันนี้ก็จะเสียเวลาเนาะ แล้วก็เลือกผลที่ดีๆนะคะ เอามาใส่ในกล่องพลาสติก เราก็จะเอามาแช่น้ำค่ะ ส่วนที่ยังไม่ออกไม่เป็นไรค่ะนะคะ เราแช่น้ำไปนะคะ ผิวมันก็จะนุ่ม แล้วก็จะออกง่ายในที่สุด แล้วก็ใส่ในกล่อง แล้วเราก็เอาน้ำค่ะ ใส่ลงไปในกล่องนี้นะคะ แช่เอาไว้ สัก สามสี่ วันค่ะ เพราะว่าบางผลเนี่ยเขาก็จะแห้งมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทานนานแล้วเนาะ ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์น่าจะได้นะคะ ถ้าเราแช่ในน้ำเนี่ยผลเขาก็จะดีขึ้นนะคะ อัตราการงอก การเป็นต้นอะโวคาโดเนี่ยก็มีสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ สามสี่ วันนะคะ น้ำจะใช้น้ำธรรมดาก็ได้ น้ำอุ่นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดหลังจากที่เราได้แช่น้ำไปสี่วันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เอาน้ำออกค่ะ ย้ายมาใส่ในนี้ค่ะ ก็จะมาล้างทำความสะอาดอะโวคาโดก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ในการเพาะเมล็ดอะโวคาโดในครั้งนี้นะคะ เราทำสามอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะเอาเมล็ดอะโวคาโดแช่ในน้ำในแก้วนี้นะคะ หรือจะใช้พลาสติกก็ได้นะคะ เราก็เลือกผลที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เมล็ดอะโวคาโดที่สมบูรณ์ที่สุด เมล็ดนี้นะคะ โตที่สุดสมบูรณ์ที่สุดนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าด้านไหนเป็นด้านบนด้านล่างนะคะ ด้านนี้จะอยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าบางลูกเนี่ยจะเห็นได้ชัดดีนะคะ เห็นไหมคะ ลูกนี้ ตรงที่มีฐานกว้างๆจะอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงที่แหลมๆนี้จะอยู่ด้านบน แล้วก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ผลกลมๆเนี่ยจะดูยากหน่อยนะคะ ถ้าจะดูง่ายๆตรงด้านล่างเนี่ย ถ้ามันมีปุ่ม เห็นไหมคะ ตรงนี้ส่วนรากจะออกด้านนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างเห็นไหมคะ อันนี้จะไม่เรียบนะคะ มีปุ่มอยู่นะคะ ผลนี้ผลกลมดูยากหน่อย ตรงนี้จะอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงที่ด้านเรียบๆจะอยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ สี่อัน แล้วก็ แทงเข้าไปที่ผลของอะโวคาโดนะคะ เพื่อให้เขา ตั้งอยู่บนแก้วน้ำนี้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ก็ประมาณกึ่งกลางค่อนขึ้นมาข้างบนนิดหน่อย เพื่อให้ด้านก้นของอะโวคาโดเนี่ยเขาอยู่ในน้ำแล้วก็จะได้ออกรากไวๆ แล้วก็ แทงไปประมาณนี้ค่ะ นะคะ พอเขาอยู่ในน้ำก็จะได้แช่น้ำแบบนี้ค่ะ อันที่สองนะคะ แล้วก็ อันที่สาม แล้วก็ อันที่สี่ นะคะ ลองมาตั้งดูว่าเขาอยู่ในน้ำดีไหม ถ้าไม่ดีเนี่ย เราก็มาปรับก็ได้ค่ะ แล้วก็ปรับหน่อย เขาจะได้นั่งอยู่ในน้ำนะคะ จะได้ออกรากไวๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำใส่ลงไปในแก้วค่ะ ให้ก้นของอะโวคาโดแช่ในน้ำนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นให้ อะโวคาโดของเราเนี่ยออกรากไวนะคะ เนื่องจากตรงด้านแหลมนี้นะคะ ตรงนี้เนาะเขาจะมีที่แหลมอยู่นะคะ เราตัดก็ได้นะคะ ตัดออก เพราะว่าอันตรายค่ะ เราก็ตัดออกเป็นบางส่วนนะคะ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ ถ้าเราดูใกล้ๆก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ อะโวคาโดของเราเนี่ยเขาก็จะ นั่งอยู่ในน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ผลก็จะอยู่ในน้ำนะคะ ก็จะช่วยทำให้รากออกไวค่ะ สำหรับแบบที่สองนี้นะคะ เราจะบ่มเมล็ดอะโวคาโดเนี่ยในกระดาษทิชชู่ อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่ที่เราใช้ในห้องครัวนะคะ เขาก็จะมีความหนาแล้วก็ความเหนียวนะคะ ก็ง่ายๆเลยเนาะ เราก็พรมน้ำให้ชุ่มนะคะ นี่เราก็ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเอากระดาษทิชชู่ใส่ในจานนะคะ แล้วก็ เทน้ำนะคะ ให้กระดาษทิชชู่ชุ่มๆนะคะ อันนี้ก็ชุ่มแล้วเนาะ แล้วเราก็เอาเมล็ดอะโวคาโดค่ะมาห่อ ในกระดาษทิชชู่นะคะ จะห่อสักสี่ห้าผลก็ได้ค่ะ นี่เราก็จะห่อห้าผลนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ห่อง่ายๆแบบนี้ค่ะ ถ้าน้ำเยอะไปหน่อยแล้วก็เอาน้ำออกหน่อยก็ได้นะคะ ก็ให้พอชุ่มแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการหนาหน่อยนะคะ เราก็มีกระดาษทิชชู่ที่ชื้นอยู่แล้วนะคะ เราก็เอามาห่ออีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเนาะ เมล็ดอะโวคาโดของเราเนี่ยก็จะได้งอกไวๆ พอได้อย่างนี้แล้วเนาะ เราก็เอามาใส่ในกล่องพลาสติก นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาข้างบนนะคะ ก่อนที่จะปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาห่ออีก นะคะ อีกชุดหนึ่ง แล้วก็เอากระดาษทิชชู่แบบชื้นๆน่ะนะคะ ชุ่มๆ แล้วก็ เลือกอะโวคาโดมาใส่สัก สามสี่ ผลก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ห่อ อันนี้ก็ดีอย่างนะคะ เป็นการประหยัดเนื้อที่ค่ะ ก็รอให้เมล็ดเขาออกรากนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเพาะได้ในกระถางนะคะ แล้วก็ห่ออีกชั้นหนึ่งนะคะ เมล็ดอะโวคาโดก็จะได้ชุ่มๆ จะได้ออกรากไวๆ ถ้าน้ำเยอะก็บีบน้ำออกหน่อย ให้พอชุ่มนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราย้ายจานออกก่อนเนาะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็เอาฝาปิดค่ะ แล้วเราก็เก็บไว้ในที่มีแสงสว่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คทุก สามสี่ วันเนาะนะคะ ว่ารากออกหรือยังนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าข้างในเนี่ยกระดาษทิชชู่เนี่ยเขาแห้ง เราก็พรมน้ำได้ค่ะ ให้เขาชุ่มอยู่เสมอนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีที่สามของการเพาะเมล็ดอะโวคาโดนะคะ ก็เป็นวิธีสุดท้ายนะคะ เราก็ทำแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆเราก็เอาดินใส่ในกระถางนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดอะโวคาโดใส่ลงไป เขาก็จะงอกง่ายๆนะคะ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นเป็นตัวอย่างนี้นะคะ กระถางที่เห็นนี้เป็นกระถาง ต้นของอะโวคาโดเนาะที่เราได้เพาะหลายเมล็ดนะคะ ก็มีหลายต้นนะคะ เขาก็งอกง่ายๆค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำคล้ายๆกันค่ะเพื่อนๆเราก็มีสองกระถางนะคะ กระถางลึกหน่อยก็จะดีเนาะเพราะว่ารากอะโวคาโดเขาเนี่ยก็ค่อนข้างยาวนะคะ กระถางลึกหน่อยก็จะดีนะคะ เราก็จะใช้สองกระถางนี่ค่ะ เพาะเมล็ดอะโวคาโดค่ะ อันนี้ก็เป็นดินที่เราจะเอาใส่ในกระถางนะคะ เป็นดินสำเร็จผสมเพอร์ไลท์นะคะ เพื่อนๆก็ใช้ดินอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้มีอินทรีย์วัตถุสูง แล้วก็มีการระบายน้ำได้ดี การระบายน้ำได้ดีก็มีความสำคัญที่สุดนะคะ ไม่อย่างนั้นเมล็ดอาจจะเน่าได้เนาะ กดดินเบาๆค่ะ แล้วก็ รดน้ำค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมเพาะเมล็ดอะโวคาโดค่ะ เหมือนที่ได้พูดไว้นะคะ การวางเมล็ดอะโวคาโดเนี่ย ฐานที่ใหญ่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่เป็นแหลมๆอยู่ด้านบนก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอาเมล็ดอะโวคาโดมานะคะเพื่อนๆนะคะ ส่วนที่ใหญ่ที่สุด อันนี้เป็นส่วนฐานนะคะ ส่วนเล็กๆ อันนี้อยู่ส่วนบนแล้วก็เอาส่วนนี้ลงไป ฝังอยู่ในดินนะคะ ก็ไม่ต้องฝังให้ทั้งหมดนะคะ ให้มีข้างบนโผล่ออกมานิดหน่อย แล้วก็ใช้ดินกลบด้านข้าง นะคะ ผลนี้ รีรียาวๆเนี่ยจะดูง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะใหญ่เนาะ ด้านบนนี่ก็จะเล็กนะคะ คล้ายผลนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาใส่ไปแบบนี้ค่ะ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดเอาฝังอยู่ในดิน ส่วนที่เล็กที่สุดอยู่ข้างบนค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ดูง่าย มาดูผลนี้ อันนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ มันจะกลมเหมือนกันหมดเลยนะคะ ตรงฐานเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะไม่ไม่เรียบอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เริ่มแตกออกมาแล้วด้วยนะคะ รากก็จะออกมาเร็วๆนี้เนาะ ส่วนนี้ก็จะอยู่ในดินค่ะ แล้วก็เอาฝังอยู่ในดินค่ะ กดดินรอบๆนิดหน่อย อันนี้ก็ดูไม่ยากค่ะ เห็นไหมคะ ด้านที่ไม่เรียบ อันนี้รากจะออกมาอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านเรียบๆอยู่ด้านบน อันนี้ก็เหมือนกันดูค่อนข้างยากกันนะคะ เทคนิคนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าด้านไหนด้านบนด้านล่างนะคะ อย่างผลนี้เนี่ย ด้านบนด้านล่างเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เนี่ย เพื่อนๆก็จะปลูกตรงด้านข้างก็ได้ค่ะ นอนด้านข้างนะคะ นี่ก็นอนด้านข้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ ฝังไป ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ฝังของเมล็ดของอะโวคาโดนะคะ เราทำแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการรับประกันว่าเขาก็จะออกรากกันนะคะ อันนี้ก็ดูง่ายนะคะ แต่เพื่อนๆไม่แน่ใจเนี่ยจะนอนด้านข้างๆก็ได้นะคะ เอาด้านข้างนอนลงไป แบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ พอถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเมล็ดอะโวคาโดบางเมล็ดเนี่ยที่เราเพาะในดินในกระถางสองกระถางนี้นะคะ ก็มียอดออกมานะคะ อันนี้สูงเลยต้นแรกนะคะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็โตได้ขนาดนี้ค่ะ อีกสองเมล็ดเนี่ยก็งอกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังสั้นอยู่นะคะ อันนี้ก็เริ่มงอกออกมาแล้วค่ะ อีกกระถางหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ผลนี้เนี่ยก็งอกออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นยอดออกมานะคะ อีกเมล็ดหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่งอกค่ะ ทีนี้เรามาดูอะโวคาโดที่เราแช่ในน้ำนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันแล้วก็แช่ในน้ำแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยที่เห็นชัดเจนที่สุดก็ เมล็ดนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีรากออกมา รากยาวเลยนะคะ แล้วข้างบนเนี่ยก็น่าจะมียอดออกมาเร็วๆนี้ข้างบนเนี้ยนะคะ ยอดยังไม่มีเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่รากแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูเมล็ดที่สอง การพัฒนาการก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ ด้านล่างก็มีรากอยู่ข้างในค่ะ ก็รอยแตกแล้วเนาะ ข้างบนก็ยังไม่มียอดนะคะ แล้วก็อันที่สาม เมล็ดที่สามเนี่ยอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นเชื้อราค่ะ เพราะว่าเริ่มเป็นสีดำ อาจจะเน่าก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบที่สามแบบสุดท้ายนะคะ ที่เราได้ห่อกระดาษทิชชู่แล้วก็บ่มในกล่องพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็เปิดเยอะเลยนะคะ เห็นข้างในเนาะ ก็จะมีรากแล้วก็มียอดออกมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มเหมือนกันนะคะ เห็นรากนะคะ แล้วก็จะมียอดออกมาเร็วๆนี้ค่ะ ผลนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ ก็เริ่มแยกออกมาแล้วค่ะ เขาก็จะมีรากเนาะ แล้วก็มียอดออกมานะคะ บางผลก็ไม่ค่อยมีการพัฒนาการมากเท่าไหร่นะคะ ก็เริ่มแยกมานิดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ บางผลก็อาจจะเสียนะคะ อันนี้ก็อาจจะเน่า เราก็เอาทิ้งไปค่ะ เนื่องจากเมล็ดอะโวคาโดเนี่ยเขาก็แยกแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาปลูกในดินค่ะ อันนี้ก็ในขวดพลาสติกนะคะ เราก็ทำเป็นหลุม ให้ข้างบนโผล่มาเล็กน้อยค่ะนะคะ ด้านนี้ด้านล่างนะก็เอาด้านล่างใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ด้านบนโผล่นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องฝังกับดินหมดเลยแบบนี้ค่ะ เราจะใส่สักสองเมล็ดค่ะ เผื่อบางเมล็ดอาจจะไม่งอกเนาะ อาจจะไม่เจริญเติบโตนะคะ เราก็ใส่สองเมล็ดนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วแล้วก็อย่าลืมรดน้ำด้วยค่ะ เราก็รดพอชุ่มค่ะนับถึงวันนี้นะคะ ก็เป็นเวลา สิบสาม วันแล้วนะคะ ที่เราได้อัปเดตครั้งหลังสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เราปลูกลงในดินนะคะ ตอนนี้เนี่ยใบเขาก็มีสีเขียวนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตเพิ่มขึ้น แล้วก็มีหลายผลนะคะที่มียอดเริ่มออกมาแล้วค่ะ มียอดเริ่มออกมา หลายผลเลยนะคะ อันนี้จะเป็นการพัฒนาการที่ดีที่สุดนะคะ ในการปลูกในดินนะคะ เจริญเติบโตเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาที่เมล็ดที่เราบ่มเนี่ย ก็ยังไม่มีการพัฒนาการใดๆค่ะ แล้วก็สำหรับที่อยู่ในน้ำนะคะ ก็มีผลหนึ่งที่ออกรากนะคะ ผลนี้เนาะ แล้วก็เขาเริ่มมียอดเล็กๆออกมาข้างบน ถ้าสังเกตนะคะ จะมียอดออกมาข้างบนเล็กๆ ผลก็เปิดแล้วเนาะ การบ่มนะคะ แล้วก็การแช่เมล็ดในน้ำเนี่ย การพัฒนาการจะช้าหน่อย อาจเป็นเพราะว่าเราทำในหน้าหนาวก็ได้ค่ะ แล้วก็โดยสรุปเนาะ จากการที่เราทดลองทั้งสามแบบเนี่ย การเพาะเมล็ดในดินเนี่ยจะเป็นการเพาะเมล็ดที่ง่ายที่สุด แล้วก็ให้ผลดีที่สุดค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายนะคะ ก็เอาผลเนาะ มาเพาะเลยในดินนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้ผลดีนะคะ คลิปนี้เราคงต้องจบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะทำคลิปสมบูรณ์นะคะ หรือคลิปที่อัปเดตการพัฒนาการนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ